หมอนนวดคอไฟฟ้า นวดผ่อนคลายได้ที่บ้านได้ง่ายๆ จะน่าใช้ขนาดไหนไปบล็อกกันเลย แกะกล่องออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออีกหนึ่งกล่องก็จะมีหมอนนวดคอไฟฟ้าอะแดปเตอร์ คู่มือวิธีการใช้งานมาดูรอบๆตัวหมอนนวดกันหน่อยนะครับ ตรงนี้จะเป็นลูกนวดซ้ายขวา เป็นหมอนนวดไฟฟ้าจากแบรนด์ BOMIDI มีปุ่มควบคุมอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปุ่มเปลี่ยนทิศทางการนวด ปุ่มปรับความแรงการนวด ปุ่มประคบร้อน ปุ่มประหยัดพลังงาน ปุ่มเลือกโหมดการทำงาน ที่เสียบปลั๊กไฟ ลองเสียบอะแดปเตอร์เลยนะครับ กดปุ่มสีแดงเพื่อเปิดเครื่อง ที่หมอนนวดก็จะเริ่มนวดทันทีเลยนะครับ จะมีไฟสีแดงติดขึ้นแบบนี้ด้วยนะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนทิศทางการนวดนะครับ ลูกนวดก็จะหมุนเข้ามาแบบนี้นะ ลองปรับความแรงการนวดนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 3 ระดับเลยนะสำหรับปุ่มประคบร้อน ถ้าเราเปิดใช้งานจะขึ้นไฟสีแดงแบบนี้ ถ้าไม่ต้องการใช้งานประคบร้อนก็กดไปอีกทีนึง ไฟจะดับไปนะ แต่ว่าลูกนวดยังหมุนอยู่นะครับ ส่วนปุ่มสีส้มตรงนี้จะเป็นการนวดหยุดนวดหยุดสลับกันไปนะครับ ลองเลือกฟังก์ชันการใช้งานได้เลยนะ กดปุ่มนวดเลยนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะเริ่มนวดบริเวณต้นคอนะครับ เครื่องนวดเนี่ยนวดแรงใช้ได้เลยนะครับ เข้าถึงบริเวณต้นคอเลยนะ เดี๋ยวลองปรับระดับลงมาให้นวดบริเวณไหล่นะครับ ตัวเครื่องจะกดบริเวณไหล่แล้วก็ต้นคอตรงนี้นะครับ ขยับหาตำแหน่งการนวดได้เลยนะ ชอบนวดตรงไหนนะครับ หรือจะเอาไว้นวดหลังแบบนี้ก็ได้นะครับ วันไหนที่เราปวดแขนเราก็ใช้นวดแขนก็ได้นะ หรือใช้นวดขาก็ได้นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยนวดแรงใช้ได้เลยนะครับ ขาผู้ชายก็นวดได้นะ วันไหนที่เราปวดน่องเราก็มานวดน่องได้นะครับ หมอนนวดก็จะนวดน่องของเราไปนะ ใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับ สนใจกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย มีข้อสอบถามเพิ่มเติมพิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ